ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการคุณป้อม Channel นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมแขกรับเชิญคุณเปาครับ
โอเคนะครับ ผมนะครับคุณป้อม Channel นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น อะไรเนี่ย I the Horror Game เหมือนเดิมนะครับเวอร์ชันสองครับ จากคราวที่แล้วนะครับผม เราได้ทำการลงไปแล้วนะครับ ซึ่งจากที่เห็นนะครับภาพก็แหลกนะครับทำให้ผู้ชมดูไม่สนุกแล้วครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนโปรแกรมใหม่นะครับ เป็นโปรแกรมอะไรวะ อะไรเนี่ย Adobe Flash นะครับ โปรแกรมใหม่ที่ไว้อัดเกมโดยเฉพาะนะครับผม คุณเปาอยู่คอครับ โอเคครับ เราก็จะเริ่มเกมครับ คุณเปาก็จะพากย์ใหม่ครับ พากย์ให้เสียงดังกว่าเดิมครับผม แล้วก็คงไม่ทำให้ผมสะดุ้งนะครับผม โอเค เริ่มเกมกันเลยดีกว่า คุณเปาต่อเลยครับ
ครับ โอเคครับ เวลาเอ่อตีหนึ่งสามสิบห้านะครับผม ครับ เลเวลกากๆที่สุดนะครับผม
เป็นเลเวลที่เราเล่นได้ง่ายๆนะ จะได้ไม่โดนไอผีหัวขาดหลอกอีกรอบนะครับผม
ครับ งั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ loading นะครับ
โอเคนะครับผม
ครับ นะครับ เราเริ่มจะเดินมา โอ้เรากำลังมึนกับบ้านสยองขวัญหลังหนึ่งอยู่นะครับผม
โอ้เตียงเตียงเตียง
เตียงอันนี้คือคนที่ปวดขี้เขานอนกันนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวนะ โอเคนะครับผม ตอนนี้ อย่างที่บอกนะคุณเปาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเกมแล้วก็การเล่นนะครับว่ามันให้ทำอะไร
ครับเราจะ เราจะเปิดตู้นะครับ
อ้าว
เออ เดี๋ยวผมจะทวนซ้ำก่อนนะครับ เออ คือกติกาของเกมนี้มันก็คือแบบเราจะเก็บถุงเงินนะครับ เออ กี่ถุงนะครับ คุณป้อมครับ
ก็ประมาณยี่สิบถุงนะครับผม ยี่สิบถุงนะเราต้องเก็บให้ครบนะถึงจะชนะได้
นะครับ
ฮะ
ครับผม ทีนี้เราให้คุณป้อมเดินไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ
โอเคนะครับ ผมว่าผมได้ยินเสียงลมพัดไปพัดมาแบบหยุดหยองนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องครับ คุณเป้า ผม
ตอนนี้เราไม่เจอถุงเงินนะครับ เป็นไปได้ไงอะครับ
เป็นไปได้ไงครับ ปกติมันต้องอยู่ข้างในนี้นะครับ โอเค มีคำสั่งให้เปิด M ครับ โอเค ไม่ต้องดูครับ อะไรเนี่ย
ครับ Push the door to open นะครับ
อะไรนะ
ให้คุณป้อมผลักประตูไปครับ
อุ้ย โอ้นี่ไงลุง ลุงเหม่งครับลุงเหม่งครับ
ลุงเหม่งหรือเปล่าครับเรายังไม่รู้ เฮ้ยช่าง
<laughs> อุ้ย
ช่างแม่งครับ เราไม่รู้
อุ้ย อุ้ย ลุง ลุง
ครับ เจอหอนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับ
โอเค โอเคนะครับ เนื่องจากว่าผมรู้สึกว่ามันแปลกไปนะ
นะครับ ถุงขี้ครับถุงขี้
ตอนนี้เราก็จะทำการเดินเข้าไปครับ เราอาจจะเจอกับ
ดวงตาสยองขวัญนะ
ตอนนี้เราไม่เจอครับ ซึ่งก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นนะครับผม ทำไมไม่เจอ
ครับ ตอนนี้เรากำลังมึนงงกับถุงเงินนะครับ ซึ่งมันหายไปไหนไม่รู้เยอะแยะนะครับผม
โอเคครับเราเจอดวงตาแล้วครับ
ครับ ให้คุณกด คิว นะครับ เราจะเห็นดวงตาอันน่าสะพรึงกลัวนะครับ
ก็คือการกดเราการเก็บไอ้เนี่ยนะ มันจะเป็นการที่มันจะให้เราดูนะครับว่าไอ้ตัวที่ตามหาเราอยู่มันอยู่ที่ไหนนะครับผมโอเคครับ
ครับ
เราจะได้ดูกันเลยครับ
เราจะลองกด คิว นะครับ
<gasps> อุ้ยมันอยู่ใต้ดิน มันอยู่ใต้ดินครับผม โอเคครับ เรามีเวลาให้
ครับ
ให้อาถุงเงินในห้องชั้นบนก่อนนะครับผม เราต้องรีบด่วนเลย ตอนนี้เป็นถุงที่สี่แล้วนะครับ
ครับผม ตอนนี้เรากำลังหาอย่างเร่งด่วนครับผม รีบหาเลยครับ
ดวงตาน่าจะมีเยอะแยะหายไปไหนหมด
มันจะมาแล้วครับผม มันกำลังจะมา อุ้ยสะดุ้งขี้
เฮ้ย ตกใจ
คุณป้อม เมื่อกี้คุณป้อมสะดุ้งขี้นะครับผม
สะดุ้งเกียร์โอเคถุงนี้อุ้ยเราเจอดวงตาแล้วครับ
ครับ เราเจอดวงตาครับ เราจะกดคิวซ้ำอีกทีนะครับผม
โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วมันอยู่ที่ไหน
เอาครับ มันอยู่ใกล้เราไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ โปรดระวังตัวให้ดีครับคุณป้อม
โอ
เย่แล้วครับ
้ เราเจอแล้ว
เจอแล้วครับ
headshot เลย
วิ่งครับวิ่ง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 คุณป้อมครับวิ่ง
headshot เลย
อ้าวชิบหายแล้ว ไม่มีทางแล้วครับ ครับ เราจะค่อยๆแอบมันอยู่นะครับ พวกอีสันครับ
ถ้ามันมาผมจะรีบวิ่งแล้วหนีเลยนะครับผม
ระวังครับ ระวัง
ไม่มองครับ เอ้าเมื่อกี้ไม่เห็นมีถุงเงินเลยอ่ะ
เจอถุงเงินครับผม
โอ้โห
ครับเจอแล้ว โอ้โห มันลงมาจากบันไดแล้วที่เราไม่รู้ตัวครับ มาแล้ว มันมาแล้ว
ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับ ซึ่งการกดชิปจะเป็นการวิ่งครับ แต่ตอนนี้ซึ่งผมวิ่งไม่ได้แล้ว เป็นไรก็ไม่รู้ครับผม วิ่งได้ ตอนนี้มันคงต้องการการหยุดพักสักพักหนึ่งครับ
น่าจะชิดไหม
ตอนนี้กดชิปแล้วก็วิ่งไม่ได้แล้วครับ มันต้องการการพักอยู่บ้างนะครับผม
ครับ
ตอนนี้ซึ่งเราก็เจอ้มันมาจากบันไดนะครับผม
เอาแล ว
ตอนนี้เราก็ไปไหนไม่ได้เลยนะ นอกจากอยู่ในห้องนี้นะ เราอาจจะให้ช็อตกับมันทันทีเลยห้องน้ำ
ระวังนะครับ ห้องน้ำเป็นห้องที่ เอาเฮ้ยวิ่งครับ เอาเฮ้ยจะเอแล้วครับ เอาเราเกลียดห้องน้ำที่สุดนะครับ ที่ผมจำได้มานะครับ
ผมจำได้ว่าเราให้ช็อตกับมันเสียงอะไรครับ เสียงอย่าบิ้ว
ไม่เออไม่
เสียงเสียงอย่าบิ้ว
เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำนะครับ ครับ
ว้
เออ
ครับ
เอ๊ะจอด
ขอจบเกมเพียงแค่นี้ครับผม
เอ๊ะจอด
ครับ รายการคุณป้อม Channel ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับ สวัสดีครับ
ไม่เล่นแล้ว